สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรรังสิมาไอราวัณวัฒน์ ผู้อำนวยการองค์กร แพลน International ประเทศไทย สำหรับองค์กร แพลน International ประเทศไทยนะ เราเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร แพลน International ซึ่งทำงานอยู่ในประเทศต่างๆทั้งหมดกว่า แปดสิบ ประเทศในปัจจุบัน ในฐานะขององค์กรพัฒนาเอกชน เราทำหน้าที่ในการช่วยเหลือเสริมสร้างและปกป้องคุ้มครองสิทธิของเด็ก โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงเป็นหลัก องค์กรของเรามุ่งเน้นภารกิจ สี่ อย่าง อย่างแรกอยากให้เด็กทุกคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะได้เรียนตามศักยภาพของตัวเอง อันที่สองคือได้รับการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะสามารถเรียนรู้ต่อไปในอนาคต อันที่สามเราต้องการให้เด็กๆทั้งหลายนั้นเนี่ยสามารถจะตัดสินใจด้วยตัวเองได้ เป้าหมายสุดท้ายคือเพื่อให้พวกเขาพัฒนาเจริญเติบโตและมีชีวิตอย่างที่เขาเลือกจะเป็นในอนาคต สำหรับในเมืองไทยนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเรามีโครงการอยู่สี่ด้าน ด้านที่หนึ่งก็เรื่องของการปกป้องสิทธิของเด็กและเด็กผู้หญิง ในโครงการนี้เนี่ยเรามีโครงการที่เราคิดว่าเป็นโครงการที่สามารถทำประโยชน์ให้เด็กไร้รัฐไร้สัญชาติ ในปัจจุบันดำเนินงานมา สิบห้า ปีแล้วนะคะ เราร่วมงานกันกับหน่วยงานรัฐบาลและเครือข่ายสถานะบุคคลที่เกี่ยวข้อง ให้เด็กที่ไร้รัฐไร้สัญชาติและเรียนอยู่ในสถานศึกษา ที่เราเรียกว่าเด็กรหัส จี ได้รับเอกสารซึ่งเป็นเอกสารสำคัญเป็นบัตรประจำตัว ซึ่งสามารถใช้ได้ในอนาคตเพื่อที่จะเข้าถึงสิทธิต่างๆและบริการที่จะได้รับจากรัฐเช่นบริการเรื่องการศึกษาบริการเรื่องสุขภาพและบริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องในส่วนที่สองนะคะเป็นโครงการที่เราทำเพื่อที่จะพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพของเด็กๆนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยมีโครงการเรื่องของการทำให้เด็กพัฒนาความเป็นผู้นำในด้านต่างๆ ซึ่งโครงการของเราทุกอันจะสอดแทรกเรื่องนี้ไว้ ในส่วนหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอก็คือโครงการเรื่องของการพัฒนาผู้นำเยาวชนทางด้านโรคติดต่อไม่เรื้อรังที่เรียกว่า เอ็น ซี ดี ในโครงการนี้เราพัฒนาเด็กเพื่อที่จะให้ไปเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงนำเสนอข้อนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเขาทางด้านสุขภาพไปสู่ความสนใจของรัฐบาลและจะนำไปสู่การจัดทำนโยบายที่จะทำให้พวกเขาได้รับประโยชน์ในที่สุดในส่วนที่สามจะเป็นเรื่องของการสร้างอาชีพให้เด็กนะคะในส่วนนี้เนี่ยเรามีการพัฒนาอาชีพในหลายระดับ สำหรับเด็กที่ต้องการจะฝึกอาชีพในด้านโรงแรม เราก็มีงานที่รองรับทางด้านนี้ โดยองค์กรจะช่วยพัฒนาศักยภาพ และก็ให้เด็กนั้นนะคะมีโอกาสได้ทำงานในองค์กรที่เกี่ยวข้อง เช่นโรงแรมต่างๆ ส่วนเด็กที่อยู่ในชุมชน ซึ่งอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเอง เราก็ดูแลเรื่องนี้โดยนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นการขายสินค้าออนไลน์ การทำแพคเกจจิ้งให้เป็นที่สนใจของผู้ซื้อต่างๆ ในส่วนสุดท้ายเนี่ยเราก็ทำเรื่องงานที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่เป็นกลุ่มแรงงานข้ามชาติ โดยจะมีแรงงานข้ามชาติที่อยู่ระหว่างตะเข็บชายแดน ระหว่างแม่สอดกับพม่า กลุ่มนี้นี่เราก็จะดูแลสิทธิทางด้านเรื่องของสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์ รวมถึงแรงงานอื่นๆ ในส่วนของแรงงานข้ามชาติ เราทำงานกับบริษัทจัดหาแรงงาน เพื่อให้แน่ใจว่าแรงงานได้ได้รับการจ้างงานอย่างยุติธรรม และมีธรรมาภิบาลในการจ้างงาน งานในส่วนนี้เราทำงานร่วมกับบริษัทที่ส่งออกสินค้าซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าอาหารทะเล เพื่อที่ให้แน่ใจได้ว่าได้รับมาตรฐานตามที่ต่างประเทศต้องการ องค์กรแพลนมุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาทั้งในส่วนของภาครัฐและภาคเอกชนที่เข้ามาช่วยเราในการผลักดันให้มีนโยบาย หรือการนำใช้นโยบายไปปฏิบัติอย่างมีคุณภาพ และส่งผลประโยชน์ให้กับเด็กๆ และเยาวชนเพื่อเป้าหมายให้พวกเขาได้เจริญเติบโต และได้มีโอกาสที่จะพัฒนาตัดสินใจด้วยตัวเองในอนาคต ขอบคุณมากค่ะ